สวัสดีครับ ท่านผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง ทหารผ่านศึกทุกท่านพบกับผมนนท์นาวินอีกเหมือนเดิมในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบ เราก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวัน สำหรับคลิปนี้มาพบปะมาทักทายกับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องทหารผ่านศึกส่วนหนึ่งถือว่าเยอะมาก ได้สอบถามเข้ามาบอกว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้พี่นนท์ลุงนนท์ ไม่ยอมเล่าเรื่องราวจากสนามรบว่าอย่างนั้นไปเกาะติดข้อมูลข่าวสารเรื่องเงินผดุงเกียรติเรื่องที่ดินทำกินของพี่น้องทหารผ่านศึกแล้วก็ไปทำคลิปช้าง ไม่ยอมกลับมาทำ เรื่องราวจากสนามรบอีกเลยว่าอย่างนั้นนะครับก็มีพี่น้องตำหนิติติงเข้ามาค่อนข้างเยอะบอกว่าจริงๆแล้วผมติดตามข้อมูลข่าวสารมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงนนท์เนี่ยเพื่ออยากฟังเรื่องราวเรื่องเล่าจากสนามรบแต่ว่าช่วงหลังๆมา เออลุงนนท์เนี่ยพี่นนท์เนี่ยสเปะสปะพอสมควรว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็น้อมรับนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็มัวแต่ไปเกาะติดข้อมูลข่าวสารเรื่องเงินผดุงเกียรติของพี่น้องฐานพระศึกแล้วก็ไปทำเรื่องที่ดินทำกินของพี่น้องฐานพระศึกจากนั้น ไปถ่ายทำคลิปช้าง เพราะว่ามีพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องที่เป็น ดาว TikTok เป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมเขาก็มาชวนบอกว่าช่วยไปทำข่าวช้างด้วยว่าอย่างนั้นอุ้ยยอดวิวดีนะดีนะว่าอย่างนั้น ก็ หลงกลติดตามเขาไปถามว่ามีคนดูไหมมีคนดูแต่ว่า เอฟ ซี มันคนละส่วนพี่น้อง เอฟ ซี ช้างก็ส่วนหนึ่งแต่ ช่อง pranprichannel โดยนนท์นาวินเนี่ยจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ในการ มาทำช่องเนี่ยก็คือนำเรื่องราวนำวีรกรรมเรื่องเล่าจากสนามรบมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันแต่ว่าบังเอิญบังเอิญพี่น้องทำมาประมาณสัก สองพัน กว่าคลิปเห็นจะได้นะครับทีนี้มันตันพี่น้องมันตันคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกเรื่องราววีรกรรมที่ไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่การสู้รบเนี่ย เล่าไปหมดแล้ว แต่ของคนอื่นยังไม่ได้เล่าทีนี้ก็มีพี่น้องฐานผ่านจู่โจมจากชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัยเขาก็บอกว่าเอ๊ะทำไมมันมีเรื่องราวมันมีวีรกรรมเยอะแยะของพี่น้องฐานผ่านจู่โจมจากค่ายปักธงชัยเนี่ยทำไม ท่านนิ่งเฉยไม่นำมาเล่าอย่างนั้นมันมีหลากหลายเรื่องราวหลากหลายเรื่องเล่า ฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยเนี่ยมันมีทั้งหมดสามสิบสองกองร้อย อยากให้ท่านเนี่ย นำข้อมูลวีรกรรมการสู้รบของพี่น้องฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยทุกกองร้อย มาตีแผ่ มาเล่าให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยได้รับรู้รับทราบมันจะได้เป็นประวัติมันจะได้เป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์ว่าอย่างนั้น ทีนี้ก็มาคิดหนักเหมือนกันพี่น้อง เพราะว่า บางครั้งบางโอกาสเราเล่าไปแล้ว อาสาสมัครทหารพรานจู่โจมชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัยเนี่ยบางคนบางท่านยังมีชีวิตอยู่พี่น้อง พอเล่าปุ๊บเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยสถานการณ์ตอนนั้นมันไม่ได้เป็นแบบนี้มันไม่ได้เป็นแบบนี้อะไรอย่างนั้น นะครับทีนี้บางช่วงบางตอนก็ต้องบอกพี่น้องตรงๆว่าเกิดความรำคาญพี่น้อง คือเราพยายามจะนำเรื่องราวนำวีรกรรมของพวกท่านมาเล่าแต่บางครั้งบางโอกาสอาจจะไม่ถูกใจท่านเพราะว่าท่านอยู่ในที่เกิดเหตุ ท่านอาจจะจำข้อมูลบางส่วนได้ ท่านก็ตำหนิติติงเข้ามาก็เลยทำให้รู้สึกเสียขวัญเหมือนกันเออสรุปแล้วจะเอายังไงดีวะเพราะฉะนั้นเล่าเฉพาะเรื่องราววีรกรรมของฐานพรานจู่โจมกองร้อยเก้าหกห้าพันหนุ่มดีที่ไก่ดีกว่าประมาณนี้นะครับส่วนมากก็จะเห็นผมเล่าเฉพาะเรื่องราววีรกรรมของกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าหกห้าพรานหนุ่มฤทธิไก่แล้วก็กองร้อย ที่ผมเดินทางไปสังกัดเป็นครั้งแรกก็คือกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าห้าแปดนำเรียกขานในขณะนั้นก็คือ อินซีเหินนะครับผมจะไม่ค่อยหยิบยกนำเรื่องราววีรกรรมกองร้อยอื่นๆมาเล่าเพราะว่ามันมีปัญหาในลักษณะนี้ นะครับอย่างเมื่อหลายวันก่อนนะครับก็ไปทำคลิปคลิปหนึ่งก็คือนำคลิปของสมหมายศรีสุกลานันท์ใช่ไหมนะครับอันนั้นมันเป็นคลิปที่สนุกสนุกน้องเขาอาจจะเครียดๆนะครับเขาก็จะบอกเล่าเรื่องราวบอกว่าไปเท่านั้น กลับเท่านี้เสียชีวิตเท่านี้บาดเจ็บเท่านี้บางคนบางท่านก็อาจจะ ไม่ถูกใจนะครับก็โทรมาในลักษณะที่ตำหนิติติงก็เลยบอกเฮ้ยอย่าไปคิดเยอะนักรบเหมือนกันผมก็บอกว่าอย่างเงี้ยแต่ว่าเหตุการณ์แบบนั้นมันไม่มีอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ อะไรวะเออทำไมอ่าเขาเรียกเป็นไปในลักษณะที่เหมือนแบบคือยังไงอ่ะคือปีนเกลียวกันเออมีข้อพิพาทต่อกันอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็เลยก็เลยเขาเรียกว่าตัดสายวางไปเลยขี้เกียจพูดคุยบางครั้งบางโอกาสก็มีนะพี่น้องมีโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยบอกว่าผู้ใหญ่ตำหนิติติงบอกว่าท่านเล่าไม่ถูกอย่างนั้นอย่างนี้ใครเป็นคนอนุญาตให้ท่านเล่าอย่างนั้น นะครับอันนี้เป็นขั้วของ อดีตกำลังพลกองร้อยเก้าสองศูนย์เนาะนะครับเอออยู่ทางไหนก็ไม่รู้นู้น ทางเขาเรียกว่า ภาคตะวันออกนะครับก็โทรมาน่าจะกำลังดื่มเหล้าอย่างนั้นอย่างนี้คือเราเข้าใจแหละนะครับว่าเอออาจจะไม่ค่อยแบบ เขาเรียกว่าเต็มร้อยสักเท่าไหร่เราเข้าใจแต่ว่าเมื่อมันมีคำตำหนิติติงมันต้องเอาเหตุผล เอาหลักการเอาความจริงมาพูดกันนะครับบางครั้งบางโอกาสเราก็สวนไปบอกว่าเฮ้ยผู้ใหญ่คนไหนวะเออบอกโทรหากูสิหรือไม่ก็เอาเบอร์โทรของท่านมาที่กูจะคุยเองการนำเรื่องราวเรื่องเล่าจากสนามรบมาเล่าเราไม่ได้ไปตำหนิติติงไม่ได้ไปว่ากล่าวให้ร้าย ผู้บังคับบัญชาคนหนึ่งคนใดไม่ได้ทำให้เขาเสียหายเพราะฉะนั้นจะมาอ้างว่าผู้ใหญ่คนนั้นไม่ชอบไม่ happy อย่างนั้นอย่างนี้ ก็ถูกผมก็ฉะไปพี่น้อง คือมีมีโทรมานะครับพยายามโทรมาในลักษณะก่อกวนถามว่าพรรคพวกเพื่อนพ้องไหมรู้จักกันคุ้นเคยกันนี่แหละแต่ว่าก็ต้องบอกหยาบๆตรงๆว่าเวลาแดกเหล้าทุกครั้งเป็นแบบนั้นพี่น้องตอนหลังมาเราก็บล็อกพอบล็อกปุ๊บเออเบอร์เดิมมันทิ้งเอออาจจะไม่มีเงินจ่ายหรือยังไงมันก็ไปซื้อเบอร์ใหม่พอมีเบอร์ใหม่มันก็โทรเข้ามา ประมาณนี้นะครับก็ก็มีเหมือนกัน นะครับถามว่าหวั่นไหวไหมไม่ได้หวั่นไหวแต่บางครั้งก็ต้องบอกพี่น้องตรงๆว่ารำคาญนะครับก็ต้องบอกตรงๆว่ารำคาญแต่ทีนี้เออก็มาคิดว่าเอ๊ะไอ้คนแค่คนสองคนสามคนอะไรประมาณนี้นะครับเออ ก็อาจจะเป็นบุคคล แบบนั้นคือเป็นคนอย่างนั้นเออเป็นคนขี้เอะอะโวยวายเออไม่ชอบใจก็บ่นด่าอาจจะไปลบมากอาจจะขาดสติอาจจะเสียสติประมาณนี้นะครับอันนี้เราก็ไม่ว่ากันแต่ทีนี้เรามาแคร์ความรู้สึกของ พี่น้อง เอฟ ซี มาแคร์ความรู้สึกของพี่น้องทหารพรานจู่โจมส่วนหนึ่งเขาบอกว่าอยากให้นำมาเล่าว่าอย่างนั้นเออซึ่งการนำมาเล่าของผมนะครับใน YouTube เนี่ยหากเป็นข้อมูลที่มันเท็จๆเนี่ยเขาจะมีการกลั่นกรองพอสมควรยิ่งตอนหลังมาเมื่อประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา เขาจะมีข้อมูลถามเลยว่าข้อมูลที่ท่านเล่าเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นหรือว่าจำลองสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ภาพถ่ายต่างๆเนี่ยเออใช่หรือไม่ให้ตอบกดใช่ก็บอกว่าใช่เออถ้ามันไม่ใช่ก็บอกว่าไม่ใช่ประมาณนี้นะครับซึ่งเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่ผม หยิบยกนำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟัง ผมจะมีรายชื่อ ของพี่น้องทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย ใครเจ็บใครป่วยใครเสียชีวิตใครเป็นผู้บังคับบัญชาในขณะที่ปฏิบัติภารกิจตามแผนยุทธการต่างๆเล่มนี้นะครับก็เป็น เล่มของชคหนึ่งสามส่วนแยกที่สิบสามเขาค้อฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย ถามว่าได้มายังไงนะครับก็ผมเคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังบอกว่า ผมเนี่ยนะครับเป็นคนที่เก็บข้อมูลรายละเอียดพอมีโอกาส ผมก็จะ ถ่ายเอกสารบางครั้งนะครับก็ไปที่อำเภออำเภอเขาก็มีในอำเภอปักธงชัยเนี่ยเขาก็มีมีข้อมูลเอกสารพวกเนี้ย อันไหนที่ผมไปตรวจพบแล้วมันเป็นสาระสำคัญเป็นเรื่องราวเป็นวีรกรรมของ พี่น้องฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยผมก็จะไปขออนุญาตหัวหน้าครับขออนุญาตครับขอถ่ายเอกสารครับ ขอถ่ายเอกสารเสร็จเราก็ส่งต้นฉบับคืนเขาเราก็มาเก็บเล่มพวกนี้ไว้นะครับอย่างกรณีเล่มนี้นะครับ ก็ถ่ายเอกสารไว้ประมาณสักโอ้เกือบยี่สิบปีพี่น้องอันนี้เป็นการปฏิบัติภารกิจตามแผนยุทธการ ยุทธชัยสามในพื้นที่ป่าเขตงานอีสานตอนใต้ ก็จะมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังนะครับว่าสถานการณ์ที่ผมห่างหายไปจากเรื่องราวในสนามรบก็ด้วยประการฉะนี้แต่ทีนี้ก็มีพี่น้องส่วนหนึ่งนะครับก็ได้โทรศัพท์เข้ามาให้กำลังใจได้ส่งข้อความเข้ามาตามห้องไลน์ห้องแชทบอกว่าเฮ้ยท่านต้องสู้ต่อนะท่านต้องเล่านะเพราะว่าช่องของท่านมันคือช่องเรื่องเล่าจากสนามรบ ท่านอย่าเบี่ยงเบนไปทางอื่นทำได้แต่ว่าเรื่องราวเรื่องเล่าจากสนามรบเนี่ยของท่านเนี่ยต้องทำอย่างสม่ำเสมอว่าอย่างนั้นเออต้องเกาะติดข้อมูลข่าวสารนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตมาเล่าให้พี่น้องประชาชนคนไทยน้องๆเยาวชนคนรุ่นหลังเนี่ยได้ฟังว่าอย่างนั้นเออพอ เอ่อได้เห็นข้อมูลพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ให้กำลังใจก็มีกำลังใจขึ้นมานะครับก็เลยมีแนวคิดว่า เพราะฉะนั้นเราจะต้องนำเรื่องราวเรื่องเล่าจากสนามรบของท่านพันจู่โจมชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัยเนี่ยมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังจากนั้นไปเกาะติดข้อมูลข่าวสารของพี่น้องทหารม้าทหารราบทหารปืนใหญ่ <coughs> ที่เคยปฏิบัติภารกิจร่วมกันมาเนี่ยนำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟัง เมื่อวานก็เลยตัดสินใจพี่น้องตัดสินใจ ติดตั้ง Wi-Fi พี่น้องเพื่ออะไรเพื่อเก็บบันทึกข้อมูลข่าวสารทั้งหมด ลงในคอมพิวเตอร์นะครับคอมก็ซื้อมาแล้วพี่น้อง นะครับก็ซื้อคอมมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็ซื้อมานะครับซื้อมาเพื่อ บันทึก ข้อมูลข่าวสาร เอาไว้ข้างในจากนั้นนั่งอ่านนั่งเล่าให้พี่น้องได้ฟัง ใคร เจ็บในแผนยุทธการใดใครเสียชีวิตในยุทธการใดก็จะมีข้อมูลข่าวสารทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น ก็มาแจ้งให้พี่น้องได้ทราบว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมก็จะเริ่มบันทึกข้อมูลเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆเพื่อให้พี่น้องประชาชน คนรุ่นหลังได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารว่ากว่าจะเป็นประเทศชาติกว่าจะเป็นประเทศไทยในทุกวันนี้เราเสียเลือด เสียเนื้อไม่น้อยเลยทีเดียว แล้วก็จะหยิบยกเรื่องราววีรกรรมของ พี่น้องฐานพราน จู่โจมค่ายปักธงชัยแล้วก็กองกำลังฐานพรานพิเศษที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่เขาค้อ จะทำให้จนจบเล่มพี่น้อง นะครับสถานการณ์ในขณะนั้นเป็นแบบไหนเป็นอย่างไร จะถอดออกมา เดินทางไปประจำการที่ฐานปฏิบัติการแห่งใดสถานการณ์ในขณะนั้นเป็นแบบไหนท่านไปควบคุมดูแลการสร้างทางให้กับ ศูนย์ช่างกลหล่มสักหรือทหารช่างชพันสี่สี่ที่ไหนนะครับเดี๋ยวจะมาแกะแล้วก็จะค่อยๆเล่า ทำเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอน ครับเดี๋ยวจะนำมาเล่าให้ฟังจะพยายามทำให้ได้พี่น้องนะครับก็ รอติดตามรับชมรับฟังนะครับในระหว่างการเล่าก็จะ มีภาพขึ้นให้พี่น้องได้ชมด้วยนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าเฮ้ยสถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรรถแทรกเตอร์เนี่ยมันสามารถถันมันสามารถดันขึ้นไปบน พื้นที่เขาค้อได้เลยไหมถูกผู้ก่อการร้ายซุ่มยิงเสียชีวิตกี่นายได้รับบาดเจ็บกี่นายฝนฟ้ามันตกพายุเข้า น้ำท่วมน้ำป่ามันเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรสามารถทำให้รถแทรกเตอร์ของเราเนี่ยฝ่า น้ำป่าไปได้หรือไม่เดี๋ยวจะมาเล่าให้พี่น้องได้ฟัง สำหรับคลิปนี้ก็มาพบปะมาพูดคุยกับพี่น้องแต่เพียงเท่านี้เพื่อให้พี่น้องได้รู้ว่า ผมนะครับยินดีที่จะนำเรื่องราววีรกรรมของฐานพรานจู่โจมชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัยมาตีแผ่ให้พี่น้องประชาชนคนทั้งโลกได้รับรู้ขอบคุณครับสวัสดีครับ